สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 57 นั่นเองก็โอ้โหหลังจาก EP แล้วยังคงสนุกมาก
อืม ครับผม
กับด่านขับไล่อสูรเนาะสู้กันแบบมันหยดติ่งเลยเนาะนะครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายที่เป็นภารกิจจากหัวหน้าอีกแล้ว
อืม อืม
ให้หน่วย1กับหน่วย2ร่วมมือกัน
ครับ
ในการไป
กับใจหัวหน้า
กำจัดไอ้หัวหน้า
กำจัดอ่า
ทีมของอสูร
ที่คอย
ใช่
นะฮะ
บัญชาการอยู่ฮะ
ใช่
อืม
ประมาณนั้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผม reaction ของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 57 นะครับ
3分钟后，我要看到魔团指挥官的头颅挂在我驱魔关的城墙之上。
เอาละ
ให้เวลา3 นาที
各部门准备。
อ๋อมีแบบ วิหารนักเวท
开始吧，跳！
เพราะ
โว้ โอ้ โอ้สายตาเว้ย
อืม บึ้มบึ้ม
แอะตาย <laughs> สูงเกิน
再比一次，
กว่าจะถึง
这一次
นี่แข่งกัน
苍来术，万流冲击。
โอ้
บัฟเหรอ
บัฟ
โอ้ อย่างเท่เออ
คอยกันให้
这是什么法术啊？无根在七阶之上。
ระดับ7
7ขึ้นไป
โห
这股能量波动，难道是？
วงแหวนคุณนะคะ
<laughs> โอ้แบบคุณนะ เป็นแบบว่าบูธเหรอ <laughs>
เออบูทอะแบบออก
ปิ้วอย่างเงี้ย
บัฟมันแรงเกิน
แรงเกินอะ
บัฟระดับ7อะ
โอ้โห โอ้ย
ดีให้เวลาแค่3นาทีก็บัฟให้หน่อย
ต้องช่วยหน่อยแหละ
เออ
อย่า
กูเพิ่งถึงเอง
<laughs> กูปีมาตั้งนาน
在执行战术行动，太酷了吧！别分心，守好各自岗位。是。
时刻注意个人动向，传送任务不容有失。
是。
ช่วยกัน
总长大人，这么重要的斩首行动，
มีอยู่
为何不让光耀天使团来执行？如果他们连这都做不了，就配不上猎魔团这3个字。可是，
เป็นงานใหญ่อะ
ส่งให้เด็กใหม่ไปทำ
โอ้
直接送我到目的地吧。
这次行动没
那么简单。
อืม
这技能好啊！如果不算攻击魔法，那我也要学。
แล้ว
หมด
อ้าวหมด
เออ
เออ
อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ยเขินเปล่า
香
อ้าวหอม
หอมเลย
กลิ่นเนื้อมันหอม
กลิ่นเนื้อมันหอม อืม
我和彩儿开路，大家不要恋战，抓紧时间冲刺，尽快接近魔族指挥官。
ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว
เออไปหาไอ้หน้าไหนตัวนั้นน่ะผู้จัดการ
电刺！
อืม
เออหายไปไหน
เอาไปไหนวะเออ
เออ
你们先走，我断后。是团长，咱们就看谁能先完成斩首行动吧。
อุ้ย
โอ้โห
เออโดนเซิร์ฟมาละ
เออ
金刚拳，这次赢的肯定是我们团，升龙剑。
ชอบมาแข่งกันด้วย
แข่งกัน
我军南路遭遇突破，哼，想偷袭吗？飞行小队，回防南路。
มาป้องกันทางใต้
เรียกป้องกันละ
เรียกละ
เรียกแบบนี้เลยอ่ะ
เออโคตรเท่อะ
เท่ไม่ต้องตะโกนด้วย
报告总长大人，南门魔族兵力回防，攻势放缓。抽调南门兵力，协防东门，紧盯斩首行动状况。这点小兵就想拦住我们？阿黄，帮队长开路。
เปิดทาง
มาแล้วโกเลม
เอา ลาปากเลย อุ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
皓月，快回去，现在可不是时候。
เออสู้เลย
เออ
กลับแล้ว
没想到皓月不仅能吃，还很能打。
我感应到前方的确都是低阶魔族，有点奇怪。
魔族可没这么简单。
团长，开路还是交给本公主吧，你去刷人头。
เปิดทางให้แล้ว
圆圆姐，快来呀！
一马当先的感觉就是爽。
อุ้ย
เอา
ตกใจ
当六界最大的弊端就是不会飞行。
เออคนที่เขาบินได้
一号大人，大姐夫，嘿嘿，魔族指
ระวัง
ระวังเนี่ย
什么？这点小兵都拦不住！
อ้าว กรรม
กรรม โดนกินเฉย
愣在这里，想都偷粮食了。
อ้าว
ว่าแล้วว่าทำไมนั่งอยู่ตรงนี้กิน
กินอย่างเดียว
小乖乖，擦干净你的脖子，马上就让你感受到我利刃的冰冷。
2号猎魔团率先抵达斩首地，
随时待命。
แผนรอป่ะวะเนี่ย
เพราะว่ามันมีกองทัพ
เฮ้ย เป็นลาวาเลยอะ โอ้โห
แล้ว
เข้าหรือเปล่า
น่าจะไม่กระเทือนเท่าไหร่
ไปไหนแล้ว
刚才有魔法波动，他没事。
อ๋อมีขึ้นเวทเอาดึงกลับมา
อ๋อดึงกลับมาเลย
为何传我回来？我还可以再战。
วาร์ปกลับมา
你们是联盟的资产，不能有损失的风险。1号猎魔团即将抵达斩首地，密切关注现场动向，一有危险立马传送回来。
มีคนซับอยู่
ดีเนาะ
守护魔族指挥官的
โกเลม
竟是六剑火焰魔鬼。
阿黄，我们一起为团长报仇！
เนี่ยโกเลมเหมือนกันเอาดิ
โอ้ย หินกับไฟ อุ้ย
มันยิง
ดึงกลับ
ดึงกลับ
我没死，太好了，团长，你们都没事啊！
好险，再慢一秒，估计就回不来了。
โอ้ย เครียดกว่าคนนั้น
โอ้ยากเลย
ดึงกลับ
โอ้ดึงกลับหมด
สุดท้ายเหลือที่หมายเลขหนึ่งคนเดียว
全部传回。
หมดแล้วหมายเลขสอง
都给我撑住！
传送大阵能维持的极限只有3分钟，现在只剩最后1分钟。
ทำไปแค่3 นาที
เพราะว่าในไม่แค่3 นาที ก็ว่า
เกิน3ก็ส่งกลับไม่ได้แล้ว
ว้าสู้สุดใจ
大家快上来！
โอเค
别心，帮我铺路。
โชว์หน่อยสิน โอ้
一次机会。韩宇、司马迁、王圆圆，我们分四路突破。
ทะลวงสี่ทาง
วิ่ง
李信、陈英，你们两人在后方游走，及时为大家补充防御。我们一起把魔族指挥官的头颅带回去。
โอ้ย
อุ้ย
哇，
กดไว้กดไว้
กดดัน
你这技能倒是不错，不过本大爷的拳头也不是好对付的。
<laughs>
这大块头怎么这么硬？
โอ้โหแข็งมาก
快跑！他的弱点是身上的裂缝，你看团长那边。
อ๋อรอยแตกที่อยู่บนตัว
นี่ไง ปากเข้าไป
เออ
ปาก
ปัง
ไปแม่โอ้ย
หนักหนัก
โลมา
ไป
สอง
เงียว
เงียว
ไปอีกเงียว
สาม
那本大爷也要动真格的了！
เออเอาหน่อยพ่อ
ตัวเดียว
ผลงานหนึ่ง
มาแล้ว
无敌威猛流星锤！
เฮ้ยเอ้ามารวมไป
เอาหลัง
เอาอ๋อมันมารวมที่ตัวนี้
ที่ตรงนี้อ้าว เวรกรรม
เราก็นึกว่าออกไปไหนมันมารวม
ว้าย
怎么突然大了这么多？
โอ้โหตัวอยู่เดิมอีก โอ้โหลงปะเนี่ยไม่ลง
ไม่ลง โห
ทำอะไรไม่ได้แน่เลยโอ้โห
ใช่
โอ้โห
อย่าง
他的力量比之前强了好几倍。
是那几位魔晶，打破就能解决他。魔晶，
ต้องทำลายหินอ๋อตรงนี้โอเคไม่ได้เข้าไปข้างใน
อ๋อมัน อ๋อ โอเค
一起上！
<laughs> เหมือนเล่นเกมไม่ได้ของจริงเลย
เออใครไปมือใครไปหัว
ต้องแบบ
一
โอ้โหปืนใหญ่
无风之灭，
โอ้โห มา
คนละจุด
王宇芙蓉刺。
โอ้ย ปากไป
ตรงคริสตัล
ตรงส่วนหัว
ตึกกลางหัว
大家快散开！圣剑！
โอ้ยมาแล้วไป
ยังไงวะ
ไม่โดน
โอ้
快把有危险的队员传送回来！
โอ้
ได้ไหมหมดไหม
หมด
快到传送大阵极限了，终止任务吧。
อ๋อยังเหลืออยู่ปะเหลือใครอีก
ใครอ่ะ
真刺激，真好看呐！
โดนกินอีกแล้ว
เอาอีกแก นี่กินอย่างเดียวเลยกินเก่งเกินเฮ้ยยังไม่กลับว่ะ มาเอาให้ได้ โอ้ยแต่มันแข็งเว้ยแตกดิแตก เฮ้ย จบ เอาอะไรอีกอะ
โอ้โหพิษเหรอ คืออะไรวะ
浩辰，待会儿见。
ยังไง
คือยังไง
เอ้า
อ๋อส่งกลับพอดี
ส่งกลับไปแล้วใช่ปะ โอเค
โอ้ย
หมดแล้วโอ้โห
还有一人未传送，
我们赶紧派人救援吧。
โอ้ยจะช่วย
สู้เว้ย
สู้
ก็ต้องฆ่าให้ตายอยู่แล้ว
อ๋อจริงๆมีตัวแค่นี้ อ๋อเป็นหัว
มันระเบิดตัวเอง
อ๋อ
มา มึง มา
มา
กินมาเลยเอาเย่
อย่ากินขอหัว
ตัดไปดิ
เป็นไปแล้วจ้า จบ
โอ้จบ โอ้ย
เงียว
ขีด
ขีด
โอ้ย จบแพ้ไป
เอ๊ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวหน้าตายแล้ว
ไม่มีคนสั่ง
ผู้บัญชาการเฮ้ยไปด้วย
我们守住强了，太好了，猎魔团万岁！是啊，
ทำได้
真的成功了。
嗯。โอ้โหหัวมาให้ละ
不错，你们配合的很好，这次斩首行动非常成功。罗浩辰，出列。是，领队。这是驱魔官对于你们击杀魔族指挥官的特别嘉奖，
แต้ม
总共3000点功勋。
3,000 แต้ม
只有3000点。
แต่ก็สมควรได้อยู่แหละ
任务已经成功完成，那接下来你们可以分分功勋了。
แบ่ง
之后还有别的任务呢。好，现在解散。
是。
来来来，我把我压箱底的药分给你们。喏，紫色的是回灵丹，能在10秒内恢复200点灵力；绿色的是碧玉护体丸，能迅速增加500点灵力的防御值，持续15分钟。喏，每样10颗，不够再来找我哦。
不愧是你啊，有药哥，以后你有难，我必帮你挡。
哎呀，得了得了，让我看看我们现在的团队赛排名。
我们肯定是第一啊！刚刚斩首行动奖励了咱们3000功勋，还有谁能超过我们？
อืม
我就知道我们团是最强的。
有件事想跟大家商量。我们每个人在团队里的定位不同，有的负责战斗位，有的负责辅助位。但最终战斗位获得的功勋却比辅助位要多得多。林心与陈婴儿在战斗中对团队的贡献与大家一样，
อืม
却因杀敌不多，功勋很少，这并不公平。功勋会涉及每个人的实力提升，而作为团队，整体实力才是最重要的。所以我建议将所有功勋平分。
แบ่งเท่ากัน
อืม
อืม
แฟร์
本该如此。
杀魔族才是我最喜欢的，功勋什么的，团长你说了算。我们的功勋
ได้ด้วยไหมอ่ะ
都交给你处理。
怎么，你不同意啊？
谢谢团长。
我就没什么好说的了，毕竟我一只魔族都没杀，怎么分都是占大家便宜。以后有谁需要丹药的话，都找我啊，管够。
อืม
韩宇兄弟，就差你了。
我就不必了。我是护从骑士，无法在猎魔团任务中获得功勋奖励，杀敌获得的功勋也会折半计算，而且我的个人功勋也不能计入团队赛的排名中，平分功勋只会影响你们，让你们得到的功勋更少。哎呀，什么护从不护从啊？大家可是一个团队，你要是不参与，那我也不占大家便宜了。
เออ
เออ
哎呀，计较那么多干嘛？一起上战场就要一起分功勋，功勋少再赚就是了。
เออ
你看，大家都这么说了，
อืม
反对无效。好了，一共5600点，这是咱们第一次上战场的收获，每人800点，来。
อืม
คนละ800แต้ม เออแบ่งกัน
团队赛才刚开始，接下来我们赚功勋的机会还多着呢。走吧，先回军营休息一下。
好哎！啊，什么情况？
อะไรอีก
อะไรอ่ะ
是驱魔官的紧急任务，
ภารกิจฉุกเฉิน
伤兵营急缺疗伤用的驱魔草，在紧急征召所有5阶以上的光属性职业。
อ่าฮะ
看来我们要先去趟伤兵营了。
โอ้โห
โอเคไม่ให้พักเลย
อ่ะไม่ได้พักเลยกำลังจะได้พักไม่ได้พัก
<laughs> หลินซีกำลังจะดีใจเลย
เนี่ยแหละสนามเนี่ยแหละสนามจริงเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
นะเพราะว่าเหมือนฝั่งของค่ายทหารที่แบบว่าบาดเจ็บใช่ปะกำลังขาดแคลนหญ้าขจัดอสูร
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเหมือนไปช่วยกันหาหญ้าเนี่ยแหละ
หาเออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนต้องการคนที่เป็นแบบว่า
เกี่ยวกับธาตุแสงเออ
ธาตุแสงระดับ 5ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูแหละว่าเป็นยังไงแต่
อ่า อืม
EP นี่คือมันแบบมันหยดเลยของจริงแล้วแบบโอ้โหพวกภาพพวกอะไรเนาะสวยงามมากเลยอะแล้วต่อสู้แบบต่อเนื่องแบบสุดๆเลยนะแล้วก็ชอบตรงที่มันจบในตอนไม่ต้องให้เราค้างคาว่าสรุปไอ้ผู้บัญชาการตรงนั้นน่ะจะตายหรือเปล่า
มันมาก เนาะ อ่า หรือไม่ตาย
เออ
สุดท้ายก็คือตายจริงๆ
ได้มาจนได้อ่า
เนาะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จนะแต่ว่าก็เราก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่า
อืม ลุ้นอืม
ฝ่ายหลังเขาก็มีคนทำหน้าที่ support อยู่ใช่ไหม
ใช
ใช่
่
แบบว่าใครที่ตกอยู่ในอันตรายมากๆก็จะ
เขาก็จะดึงตัวกลับเลยอ่า
ดึงตัวกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเขาก็พยายามช่วยสุดๆแล้ว
อืม
อืม
จนเหลือแบบเฮาเฉินคนเดียวเนาะ
เออ
ซึ่งแบบไม่สามารถเอากลับมาได้เพราะฉะนั้นทางรอดเดียวของเฮาเฉินคือต้องฆ่า
เออ อ่าฮะ
ให้ตายอย่างเดียวแล้วเฮาเฉินก็คือทำได้จริงๆเนาะแล้วก็ทุกคนก็คือช่วยเหลือกันแบบ
อืม อืมซับ
เต็มที่มากเลยอ่ะ
กันเต็มที่มากอืมทำหน้าที่ตัวเองเออ
ทำหน้าที่ตัวเองเออ
รู้สึกกันเป็นการต่อสู้เป็นทีมที่แบบว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแบบมากขึ้น
อืม อืม
ใช่
แล้วแล้วก็สุดท้ายก็ได้แต้มคุณูปการมาเนาะตั้งเยอะเลย
อ่า อ่าฮะ
เนาะแล้วก็มาแบ่งๆให้เท่าๆกัน
อืม
ก็แบบแฟร์ๆแหละ
แฟร์ๆรวมถึงหานหวีเองด้วยอะไรอย่างนี้เออ
แม้ว่าจะเป็นอัศวินรับใช้แต่ก็มีสิทธิ์
อืมเพื่อนๆในทีมก็เห็นว่าเป็นคนในทีมอะไร
ที่จะได้รับ
ใช่มารับชงรับ
อย่างนี้
ใช่
ใช้อะไรเป็นเพื่อนในทีม
อืม
เป็นเพื่อนกัน7คนเรา7 คน
เออ สู้รบเหมือนกันใช่
ก็เลยแบบได้เท่าๆกันไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
อือหือ
Reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 57 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ